สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC คุณแม่อาบน้ำแล้วนะคะ คุณแม่ฟ้าใส เย็นสบายแล้ว <laughs> เย็นสบายอาบน้ำ กินกอไผ่กัน คุณแม่ฟ้าใสนะคะ ไปทั่วแล้วคุณ จะได้กินบ่ โอ้ย เบิ่งกอไผ่ดินเลย แม่กับลูกมา ตบแต่งให้กอไผ่ ทั้งข้างนี่แบบ เตียนหมด ทั้งอุ้มทั้งแม่ ห่มดีแล้ว ทั้งเทิงกับบานดอก ทั้งใต้กับบ่มีงาเนาะ คือกันบ่พี่น้องแม่กับลูก มึง ใดน้อแอบอยู่ มิดบ่ ฮะ มิดบ่นี่ บังบ่มิดเลย <laughs> เออ เอ้ยหักแล้ว โน้มลงมาหมดแล้ว ขึ้นบ่ได้สูงดอกกอไผ่นี่
กินไปใส่เนาะ ได้แต่กิน ถูกกับตาลุงตัว ทองทองทอง ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ห่าวเลยผม
หาวแล้วนี่
ไปไป
เออ
ถอยถอยถอย
ไปยังออกมาเด้อออกมาเด้อใช่โชคมาทั้งพี่ก็สิตีได้ กอไผ่น้อยกอไผ่ อันนั้นข่อยกำลังแตก คุณแม่ฟ้าใสนะคะ ออกเด้อออกเด้อโชค เป็นโฮมดีขนาดกอไผ่ <laughs> ตกแต่งให้ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะดึงกินทั้งขาง บ่ได้ตัดยากเลยทั้งขางนี่ ลมหนาวมาแล้ว บรรยากาศลมหนาวนะคะ คือกันกับอุ้มบ่พี่น้อง ไปใส่ ฮะ <laughs> ต้นบักยม ต้นบักยมก็กินได้เด้อพี่น้องหักกินเมื่อถ้าแม่นให้จับนี่ ให้ไก่นี่ แซ่บแซ่บกอไผ่ แซ่บทั้งแม่ทั้งลูก วนอยู่แนมหนาอยู่ ทั้งพุ่นแนมหนาอยู่พี่น้องพุ่นอยากมาเด้อยากกินกอไผ่เด้ทั้งพุ่น แซ่บบ่ เสร็จบักกองดองเลยต้นบักยม <laughs> ใหญ่บ่เป็นดอก อยู่ใกล้มือเนาะ ใครเหลือ แม่ก็ได้อาบน้ำเลยเนาะ อุ้มบ่ทันได้อาบ ฮะ ซ้ำแม่แล้วอุ้ม สาวเท่าแม่แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยบักย่อม บ่เหลือ ซิมแน่ญาติแล้วญาติแล้ว <laughs> ซิมแน่ซิมแน่ <laughs> คือมาทางพี่เนาะ ไป <laughs> แม่เอาใบบักยมมาฝากติ เก็บแล้วพุ่นเก็บกินนะ ใบบักยมหล่นปากเขา แม่ก็บ่แบ่งให้อุ้มกินแน่ เนาะเบิ่งผลเก็บหากินแล้วพี่น้อง เล็มใบบักยมแล้ว อาบน้ำสิล่ะอาบน้ำแล้วเฮ้ยเฮ้ยหาปลาขอนแล้วพี่น้อง เออ ลูกสาวหาปลาขอนแล้ว <laughs> หาปลาขอน มันจะมีบ่
บนสูง
ฮะ
บน หักบน
เอ้ยคือบอกง่ายแต่ลูกสาว
หักบน บนสูง หักบน สูง สูงเบา เอา เบา เอาเด็ก หักเบา บนสูง สูง สูงเบา เบา เบา
ลืมหมดแล้ว
สูง
จำบ่ได้ดอกบ่ค่อยได้เฮ็ด
สูง เบา เบาเบา
ผู้นอนเสียงอยู่พี่ออกมาเลย ย่านเปียกแม่นบ่นี่ บรรยากาศลมหนาวมาแล้วพี่น้องลมมาทางตะวันออกแล้ว ลมหนาว เออ จมเมี่ยง มึง เขียดอีหยังน้อมึง มากแห้งถ้าได้พอน้ำแล้ว ต้องได้มือสัมผัสก่อน ตีปุปะปุปะ อาบน้ำขัดผิวก่อนค่ะ อาบน้ำเย็นสบายยามมื้อแลง เย็นบ่เย็นบ่อาบน้ำแล้ว เป็นหยังคือถอยน้ำ ถอยหนีน้ำแล้ว เย็นสบายเลยนะคะสาวอุ้ม หันไทยน้ำหันไทย หันไทยพ่ออาบให้แล้ว ใส่น้ำไหลพี่น้องเลย น้ำนี่ อยู่กับช้างใส่น้ำหลายกว่า ค่าไฟเนาะค่าน้ำหลายกว่าค่าไฟ อาบ ทั้งอาบทั้งกิน ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ